ดูนะ พร้อมกันนะครับ ดิ้นน้อยมาก ไม่มีถีบ นิ่ง อันนี้แสดงว่าความกล้าจริงๆน้อย กล้าทำนู่นกันนี่กับเราอ่ะเป็นเพราะว่าเราอาจจะ spoil เขามากเกินไป นี่นะไม่มีดิ้นเลยนะ ตายแล้วหมาดี ที่เราเห็นมันซนเพราะว่าเรา spoil เยอะไป
Bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you?
คำเตือน ครูเอกมีใบรับรองจาก Karen Pryor Academy for Animal Training and Behavior สถาบันสอนผู้ฝึกสุนัขอันดับต้นๆของอเมริกา แต่วิธีสอนปรับใช้ให้ง่ายสำหรับคนไทย รับชมแล้วนำไปปรับใช้นะครับ สุนัขแต่ละตัวแต่ละสายพันธุ์นิสัยจังหวะไม่เหมือน
ระหว่างเราเดิน leader walk นะครับ เราต้องสอนให้เขาทั้งสองอย่างเลยครับ โฟกัสกับการ standby ก่อนเราเริ่มครับ คุณนิวทำถูกต้องแล้วก็คือให้อยู่เขาอยู่ซ้ายมือไม่นำหน้าอย่างนี้ ดึงกลับไปครับ ดึงกลับไปนิดนึง อ่ะ ดึงรีบหย่อนถูก โอเค ก่อนเราเริ่ม leader walk นะครับ คอนเซ็ปต์มันคือทำน้อยแต่ได้มาก เราเก็บจังหวะเป๊ะเป๊ะเป๊ะเพราะเราต้องการสมาธิการยอมรับจากตัวเขาเอง คุณนิวก็ยังคุยกับน้องหมาอยู่เลย ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยๆปรับ เพราะว่าเราอยากจะเขาเรียนรู้เอง เราโยน duty เขาว่าต่อไปเนี้ยถ้าอยู่ข้างนอกอยู่ในสายนะ เอ็นดูต้องอยู่แค่นี้ของแม่ ถ้าเขารู้ duty หน้าที่ของตัวเองอยู่ตรงนี้ แล้วเขาใส่ใจคุณนิวปุ๊บกลายเป็นว่าน้องหมาครับเขาจะไม่สนใจสิ่งแวดล้อมเขาจะมองแต่คุณนิวเราดึงโฟกัสเสร็จปุ๊บเรากลับหลังหันใช่ไหมครับเราจะอนุญาตให้เอ็นดูอยู่แค่ซ้ายมือเราเท่านั้นไม่มีการสิทธิ์เลือกไปขวาไปหลังเกินไปเดินนำหน้าแล้วก็เดินมาเรื่อยๆจนกระทั่งหยุดอยู่ตรงนี้แล้วเรารอนั่งหรือหมอบรถ defense นะครับแล้วน้องหมาเขารู้สึกว่าโอเคฉันรู้สึกปลอดภัยที่เขาจะทำครับ คือนั่งหรือหมอบลงไปนี่คุณนิวเอาตรงนี้ดิตรงนี้ คุณนิวต้องดึงน้องเอ็นดูเข้าไปครับเราจะไม่ support เขาด้วยการขยับ smart smart เวลาเขาเดินตามปุ๊บคุณนิวหย่อนให้เขานิดนึงเห็นไหมคุณนิวเดินตัดหน้าเห็นไหมนิวเห็นเวลาเดินเจ้าของเดินหลายๆรอบอ่ะเพราะมันจะมีจุดจุดที่ fail นิดนึงเดี๋ยวเราก็แก้ครับซ้ายซ้ายซ้าย เขาไม่มีสิทธิ์เลือกนะว่าเขาอยู่ตรงไหนเราจะสอนให้เขารู้หน้าที่ของเขาว่า อยู่กับแม่อยู่ซ้ายอย่างเดียวคุณนิวแกนให้เขาว่าคุณนิวอ่ะสามารถปกป้องเขาได้เขาต้องเชื่อฟังคุณนิวอย่างเดียวเดินกลับหลังหันดีแล้วแต่คุณนิวไปพลาดตอนที่ไม่รู้จะทำไงกับน้องหมาเวลาตัดหน้าใช่ไหมใช่ปฏิเสธเขาได้เลยเดินไปเลยประคองซ้ายให้เขาอยู่ซ้ายเท่านั้นให้เขาเห็นภาพที่คุณนิวแข็งแรงกว่าเดี๋ยวคุณนิวดีครับคุณนิวหย่อนนิดนึงโอเคคุณนิวหยุดหยุดหลังเส้นอ่ะคุณนิวหยุดนี่หลังเส้นแล้วให้น้องหมาอยู่ตรงนี้ อ่าคือขาเขาครับต้องไม่เกินที่ใช่โอเคแบบนี้นะแบบนี้นะเรามาช่วยเหลือกันเฉยๆนะไม่ต้องเครียดอยู่กับผมไม่ต้องเครียดซีเรียสไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องเครียดทำไปเรื่อยๆจนกว่าคุณนิวจะเข้าใจตอนเริ่มก็คือเริ่ม feel นี้นะครับโอเครออีกทีนะคุณนิวไปเลยใช่ชิวๆใช่แต่ตะเกียใส่สายผิดนะผมกลับให้ตะกี้เนี่ยมันถึงจะมันถึงจะคลายตัวตะเกียสายไม่คลายตัวมันเลยดูอึดอัดโอเคแล้วอยู่สวยๆครับไม่ล้ำหน้าไปท้ายอยู่ซ้ายมือดึงเข้าไป ใช่สวย eye contact นี่ไงไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องทำอะไรเดี๋ยวผมลองสองอย่างเดินวนกับกระทืบเท้าเขาจะไว้ไว้ใจคุณนิวเขาต้องไม่ลุกตามผม แต่เขายังต้องมีชีวิตชีวาคือการมองผมอยู่ว่าผมทำอะไรเห็นไหม นี่คือการวัดความไว้ใจ แต่ก็มีบ้างนะแบบประมาณว่าหลบหลังปุ๊บทำอะไรวะโทษนะครับ ดึงแล้วหย่อน ถูกนี่คือสิ่งที่ผมต้องการคือเราสอนให้เขารู้สึก duty ก่อนว่าถ้านุชมีคนจะแปลงหน้าผมทำอะไรก็ตามเนี่ยเธอไม่ต้องยุ่งเดี๋ยวแม่คุมเธอเองมันก็ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคุณนิวยังหยุดไม่หลังเส้นเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแค่บอกเฉยเราค่อยๆเก็บ detail ครับจนกว่าคุณนิวจะเข้าใจว่าอ๋อ step การสตาร์ทเป็นอย่างนี้ ดึงไว้ก่อน แล้วเราคุยเนี่ยเอาน้องหมาไว้ก่อน เออใช่ ถามว่าทำไมต้องเป๊ะขนาดนี้ โตมาเนี่ยตอนเนี้ยเขายังน้ำหนักแค่สิบกว่าโล ถ้าเราไม่ฝึกตั้งแต่ตอนเนี้ยไปฝึกตอนเขายี่สิบกว่าสามสิบกว่า คุณนิวแขนหักอ่ะเพราะฉะนั้นคือเราจะโยน duty เขาเลยว่าต่อไปนี้ ถ้าแม่ส่งสายจูงแม่สตาร์ทอย่างนี้เอ็นดูต้องรู้ตัวเองนะลูกว่าต้องไม่ดึงแม่แล้วเดินกันกับแม่ดีๆ เวลาแม่หยุดไม่ต้องให้แม่สั่งลูกหยุดซ้ายมือไม่ล้ำหน้าให้เกิดความเคยชินแล้วนั่งเลยอยู่พอไหมสู้ๆสู้ๆไปเลย เดินชัดๆลัดๆเดินมั่นใจเดินมั่นใจไม่ต้องรอน้องหมาหยุดสวยๆพอไม่ล้ำหน้าปลายเท้าอยู่ซ้ายมือเราจะวัดจากความไว้ใจของเขาตอนนี้เขาดูน้องกับคุณแม่เขาให้อาหารปลาใช่ปะเราก็ให้เขาเรียนรู้ผ่านคนครับใช่ขยับขาออกนั่งหรือหมอบคือ look defense จิ๊กซอว์ A B C สังเกตนะพอคุณนิวขยับขาออกมันทำอะไรมองอ่าเช็คอันเนี้ยขาเดิมน้ำหน้าดึงถูกมันจะวนเริ่มวนไป circle ครับถ้าเขาไว้ใจหรือปลอดภัยเขาจะนั่งเองเราก็ไม่ได้บอกนะห้ามเรียนรู้นะว่าเขามาทำอะไรเราจะปล่อยเขารู้แต่เรียนรู้ผ่านในจังหวะที่เรา control แล้วก็คือนั่งหรือหมอบได้หมดได้หมดได้หมดหย่อนหมอบยิ่งดีแสดงว่าหมอบแสดงว่ายิ่งรู้สึกปลอดภัยเพราะว่าเวลาที่มันมีอะไรปะทะวิ่งเข้ามาครับถ้าหมอบอ่ะเขาต้องลุกนั่งก่อนแล้วก็ยืนถูกไหมแต่ต้องอยู่ในจุดที่คุณนิว control นะก็คืออยู่ซ้ายมือไม่ล้ำหน้าเท่านั้นนะถ้าสมมติว่าเขารู้สึกตื่นเต้นหรือไม่ไว้ใจเขาจะลุกทันที ไม่มีไม่ได้เตรียมด้วยถ้าหมาไม่ไว้ใจมันจะลุกทันทีแต่ถ้ามันไม่ลุกแสดงว่ามันรู้สึกแล้วว่าแม่สามารถคุมสถานการณ์ที่ผมทำตะกี้ได้ ตกใจปะแต่หมาไว้ใจคุณแม่อีกทีไงเออมันก็ไม่ลุกไอ้ผมเดินลองเดินเดินรอบนะไม่ต้องสั่งไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นไม่ต้องไปซีเรียสเพราะว่าถ้าหมาครับมันรู้สึกอินกับสิ่งที่มันกำลังอยู่กับฝูงอยู่กับแม่ไว้ใจได้ครับมันจะไม่ทำหน้าที่เกินมันจะชิลของมันไปเรื่อย เนี่ยเห็นไหมมันยังมีชีวิตชีวาอยู่ แต่ว่ามันแค่ได้ทำหน้าที่ไม่เกิน โทษอีกรอบนะครับ เห็นปะ